อัตราส่วนตรีโกณมิติ part นี้เป็น part ที่2นะคะ ep 2 เราจะมาพูดกันถึงเรื่องเกี่ยวกับมุมค่ะ part ที่แล้วเราพูดเกี่ยวกับด้านแล้วนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูกลับไปดู ep 1 ก่อน แล้วค่อยมาดูที่ ep 2 นะคะ ในส่วนของ ep 2 นี้นะคะครูเปิ้ลอยากให้ทุกคนชูมือขึ้นมาค่ะ ถ้าเราเขียนหนังสือมือขวาให้ชูมือซ้าย แต่ถ้าเราเขียนหนังสือมือซ้ายให้ชูมือขวานะคะ แต่ในที่นี้ที่ครูเปิ้ลทำมือมาเนี่ยเป็นมือซ้าย เพราะว่าครูเปิ้ลเขียนมือขวานะ ทุกคนหันมือเข้าหาตัวเองค่ะ โดยให้นิ้วโป้งนะคะหรือนิ้วแรกของเราเนี่ยเป็นมุม0องศา นิ้วถัดไปค่ะเป็น 30 องศา นิ้วกลางเป็น 45 องศา นิ้วนาง 60 องศา และสุดท้ายนิ้วก้อยเป็น 90 องศาค่ะ งั้นอย่างถัดไปที่เราจะต้องจำก็คือไซน์ซ้ายนะคะ แล้วก็ คอสขวาค่ะ คล้องจองกันไหมคะไซน์ซ้าย คอสขวานะคะ อันนี้จำให้แม่นเลย อย่างสุดท้ายที่ต้องจำให้ได้ค่ะ เราจะมีเศษส่วนนะคะ โดยที่ตัวบนเราจะติดรูทค่ะ ส่วนตัวส่วนหรือตัวล่างเนี่ย เราจะส่วนด้วย 2 เสมอนะคะแค่นั้นเองค่ะท่องพร้อมกันใหม่นะ 0 30 45 60 90 ไซน์ซ้าย คอสขวา ข้างบนติดรูท ข้างล่างส่วน 2 ค่ะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะ จะได้เกิดความเข้าใจ ตอนนี้ครูเปิ้ลหักนิ้วชี้ลงเข้าหาตัวเอง เห็นไหมคะ ที่นิ้วชี้เนี่ยเป็นมุม 30 องศา เพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ครูเปิ้ลจะหาค่าตรีโกณมิติที่เกี่ยวกับมุม 30 องศาค่ะเพราะฉะนั้นมุมอื่นไม่ต้องสนใจนะคะ ข้างบนติดรูทข้างล่างส่วน 2 ค่ะ ไซน์ซ้าย คอสขวาค่ะ เริ่มจากการหาไซน์ก่อนนะคะ ค่าไซน์ให้ดูนิ้วทางด้านซ้าย เรามีนิ้วอยู่ 1 นิ้ว เอาเลข 1 ไปใส่ในรูทค่ะ ก็จะตอบได้ไซน์30 จะเท่ากับรูท1ส่วน2ทีนี้รูท1เราได้ 1 ใช่ไหมคะ เราก็เลยตอบแค่1ส่วน2ก็พอค่ะ พอเราได้ไซน์เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาลองหาอีกตัวหนึ่งก็คือค่า cos ต่อ ทีนี้ค่า cos เนี่ยเราต้องดูนิ้วทางด้านขวาค่ะ ทางด้านขวาของเรามี 3 นิ้ว เอา 3 ไปใส่ในรูทนะคะ ก็จะเป็นรูท3แล้วส่วนด้วย 2 เพราะฉะนั้นคำตอบของ cos 30 ก็คือรูท3ส่วน2นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราได้ค่าตรีโกณมิติไป 2 ตัวแล้วนะคะ ก็คือค่าไซน์กับค่าคอส ทีนี้เราจะมาดูอันถัดไปกันค่ะ ว่าเราหาอะไรต่อได้ หาแทนค่ะ แทนเท่ากับอะไรเหรอคะ แทนก็เท่ากับไซน์ส่วนคอสค่ะ หรือถ้ามองอย่างนี้อาจจะดูยากไปค่ะ ใช้ง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เป็นซ้ายส่วนขวาค่ะ เพราะว่าไซน์ซ้ายคอสขวาไงล่ะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ครูเปิ้ลจะพาทำค่าแทนแบบง่ายๆนะคะ ก็คือแทนเท่ากับซ้ายส่วนขวาค่ะ ทีนี้เรามาลองหาค่าแทนกันดูจากตัวอย่างเดิมนะคะ ตรงนี้เป็นมุม 30 เหมือนเดิมนะ ก็เลยหักนิ้วชี้ลงมาค่ะ ทุกคนหักนิ้วชี้ลงมาพร้อมครูเปิ้ลนะ หาค่าของแทน 30 ค่ะ เมื่อสักครู่ที่สอนก็คือแทน 30 เท่ากับไซน์ส่วนคอสถูกไหมคะ ก็คือไซน์ 30 ส่วนคอส 30 นั่นเอง หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ใช่ไซน์ส่วนคอสก็เป็นอะไรคะ ซ้ายส่วนขวาก็ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้เราก็มาดูต่อนะคะ ด้านซ้ายเรามีอยู่ 1 นิ้วก็คือรูท1นะคะ ส่วนด้านขวาเรามีอยู่ 3 นิ้วก็คือรูท3ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบของแทน 30 ก็กลายเป็นรูท1ส่วนรูท3ค่ะ ทีนี้รูท1ของเราเนี่ยได้ 1 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนแค่ 1 ส่วนรูท3ก็พอค่ะ ถ้าเราไม่ทำวิธีนี้มีวิธีอื่นอีกหรือเปล่าใช่ไหมคะ มีแน่นอนค่ะ จากค่าไซน์กับค่าคอสที่เราหามาเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ก็คือ1ส่วน2กับรูท3ส่วน2ค่าแทน 30 หาได้จากการเอาไซน์มาหารคอสก็ได้1ส่วนรูท3เช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้เรามาดูกันที่นิ้วถัดไปค่ะ ตอนนี้เป็นนิ้วกลางแล้วนะคะ ถ้าครูเอานิ้วกลางลง นิ้วกลางคือ 45 องศานะคะ เหมือนเดิมค่ะ หาค่าไซน์ก่อนค่าไซน์ให้ดูทางด้านซ้ายเรามี 2 นิ้ว ก็เอา 2 ไปใส่ในรูท เพราะฉะนั้นไซน์ 45 องศาก็เลยเท่ากับรูท2ส่วน2ค่ะ มาดูคอสบ้างนะคะ คอสให้ดูฝั่งขวาค่ะ ฝั่งขวาเรามี 2 นิ้วถูกต้องไหมคะมี 2 นิ้วเอา 2 ไปใส่ในรูทค่ะ เพราะฉะนั้นคอส 45 องศาก็เท่ากับรูท2ส่วน2เช่นเดียวกันค่ะ หาเพิ่มอีก1ตัวไปแล้วนะคะ ก็คือค่าแทน 45 องศานั่นเอง ค่าแทนคือซ้ายส่วนขวา ซ้ายมีอยู่ 2 นิ้วก็รูท2ค่ะ ขวามีอยู่ 2 นิ้วก็รูท2ค่ะ เพราะฉะนั้นซ้ายส่วนขวาก็คือรูท2ส่วนรูท2ตัดทอนกันได้ใช่ไหมคะ เหลือ 1 เท่านั้นเองค่ะ ตามมาดูกันที่นิ้วถัดไปค่ะ เป็นนิ้วนางนะ เอานิ้วนางลง นิ้วนางก็คือมุม 60 องศาค่ะ เพราะฉะนั้นมุมอื่นไม่ต้องไปสนใจนะคะ 60 องศาหาค่าไซน์ก่อนดีไหมคะ ค่าไซน์ให้ดูทางด้านซ้าย ด้านซ้ายของเรามีอยู่ทั้งหมด 3 นิ้ว เอา 3 ไปใส่ในรูทนะคะ เพราะฉะนั้นไซน์ 60 ก็เลยเท่ากับรูท3ส่วน2ค่ะ มาดูค่าคอสกันบ้างค่ะ ทางด้านขวาเรามีอยู่กี่นิ้วเอ่ย มีอยู่แค่นิ้วเดียว มีอยู่นิ้วเดียว เอา 1 ไปใส่ในรูทนะคะ ก็เลยได้เป็นคอส 60 เท่ากับรูท1ส่วน2 แต่รูท1เราได้ 1 ใช่ไหมคะ เขียนแค่1ส่วน2ก็พอค่ะ ลองมาหาค่าแทนกันก่อนดีกว่าค่ะ ค่าแทนนะคะ แทน 60 เท่ากับซ้ายส่วนขวา ด้านซ้ายมี 3 นิ้วก็รูท3ค่ะ ด้านขวามี 1 นิ้วก็รูท1ค่ะ ซ้ายส่วนขวาก็คือรูท3ส่วนรูท1รูท1ได้ 1 อะไรก็ตามส่วนด้วย 1 ไม่ต้องเขียน เพราะฉะนั้นตอบแค่รูท3ก็พอแล้วจ้า มาดูนิ้วสุดท้ายของเราบ้างค่ะ ก็คือนิ้วก้อย นิ้วก้อยเนี่ยแทนมุม 90 องศานะคะ0 30 45 60 90 เพราะฉะนั้นนิ้วก้อยคือ 90 องศาค่ะ ซ้ายก็ดูด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะ คอสก็ดูด้านขวา ด้านซ้ายมีอยู่ 4 นิ้ว เอา 4 ไปใส่ในรูทนะคะ เพราะฉะนั้นไซน์90 เท่ากับรูท4ส่วน2ค่ะ ทีนี้รูท4ส่วน2เนี่ยรูท4ได้ 2 ถูกต้องไหมคะ เราก็เลยกลายเป็น2ส่วน2ค่ะ2ส่วน2เราก็ยังคงตัดทอนได้อีกนะคะ เราก็เลยตัดทอนเหลือแค่1ก็พอค่ะ ง่ายๆดี อีกอันนึงนะคะ ดูค่าคอสค่ะ คอสให้ดูทางด้านขวาของมือค่ะ ตอนนี้ด้านขวาของมือไม่เหลือเลยสักนิ้วนะคะ แปลว่าได้0ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเอา0ไปใส่ในรูทนะคะ เพราะฉะนั้นคอส90 เท่ากับรูท0ส่วน2ค่ะ รูท0ได้0นะคะ ก็จะกลายเป็น0ส่วน2แต่ทีเนี้ย0ส่วนอะไรเราก็ได้0ตอบแค่0ก็พอแล้วค่ะ มาดูค่าแทนกันบ้างค่ะ แทนของ 90 องศา ก็คือซ้ายส่วนขวา ทางด้านซ้ายมี 4 นิ้วก็รูท4ค่ะ ทางด้านขวามี 0 นิ้วก็รูท0ค่ะ เราก็ได้เป็นรูท4ส่วนรูท0ค่ะ รูท4เนี่ยได้2ใช่ไหมคะ ส่วนรูท0ก็ได้0ค่ะ ทีนี้2ส่วน0เกิดอะไรขึ้นคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ อะไรก็ตามที่มีส่วนเป็น0หาค่าไม่ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ อย่าลืมนะคะตรงนี้ได้คำตอบออกมาแล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เทคนิคการใช้นิ้วแบบไม่ต้องท่องจำเรียนตรีโกณของครูเปิ้ลเพราะฉะนั้นนำไปใช้กันนะคะ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกด subscribe กดติดตามนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจของเรา ถ้าใครมีคอมเมนต์หรือข้อสงสัยใดๆ คอมเมนต์ไว้ที่คลิปด้านใต้คลิปด้านล่างได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูเปิ้ลจะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย